คลิปนะครับเราจะมารีวิวกันสามตู้นะ ทั้งตู้เก่าแล้วก็ตู้ที่เพิ่งออกมานี้นะครับผมแล้วก็ จะมีการกดสองตู้นะครับผม โอเค มาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ก็ มาเริ่มจากไอ้ตู้ ไวเดย์กันดีกว่านะตู้เก่าสุดนะครับผม ตู้นี้เนี่ย ก็เคยรีวิวไปแล้วนิดๆหน่อยๆนะก็คือ มันควรจะ กด ถ้าหากว่าอยากจะกดจริงๆอ่ะกดแค่ ร้อยเดียวก็พอแล้วก็ไปเอา ตั๋วเลือกหุ่นสีขาวตัวนี้นะครับผม อ่าอันเนี้ย ผมรู้แล้วว่าผมจะเลือกอะไรนะครับเพราะว่า มันเคยกดตู้ไปแล้วแล้วมันไม่ยอมออกมานะอ่า ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้กดผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคมามาหน้าตัวนี้ถ้าไม่ตาย เอส เอส นะครับผมก็คือผมจะเอาตัวนี้ออกมานะครับเดินเครื่องเต็มกำลังนะ อันเนี้ย แปลว่าเราเราไม่ได้หวังนะว่าว่ามันจะได้หุ่นอะไรนะครับจากตู้นี้นะเราไม่ได้หวังเลยนะครับผมเพราะว่า ไอหุ่นเก็บ เอฟ เก้าสิบเอ็ด สายป้องกันตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในตัวเลือกอยู่แล้วนะครับผมอันเนี้ยผมต้องการกดเพื่อที่จะเอาตัวเลือกเท่านั้นนะครับ มาเรามาดูกันนะ อ่ากาชา อันนี้มันน่าจะมีลูกกาชาเก่าให้ดูนี่ นะครับ มาที่หัวข้อตัวเลือกนี่ครับผมเนี่ยไวเดย์นะ อันเนี้ย มันจะมี เอฟ เก้าสิบเอ็ด อยู่นะครับผม อ่า อยู่ไหนว่า เฮ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ่ะเนี่ยครับผมเนี่ย ประเภทป้องกัน เอฟ เก้าสิบเอ็ด เดินเครื่องเต็มกำลังอยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าตู้นี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจละว่าผมจะได้ หุ่นตัวอะไรนะครับผมคือผมกดเนี่ย ต้องการแค่ตัวเลือกเฉยๆครับ เอามาเพื่อที่จะเอา เอฟ เก้าสิบเอ็ด เพราะหุ่นตัวนี้พอปรับใหม่ขึ้นมาเนี่ยแจกร่างแยกเยอะมาก อ่า แล้วเดี๋ยว ผมจะทำ รีวิวใน ในคลิปนี้ไปด้วยเลยละกันเนาะ เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะไม่เสียเวลากับตู้มากนะ โอเคทีนี้ตู้ต่อมานะครับก็จะเป็นตู้ เอ็ม เอ นะครับผมตู้ เอ็ม เอ เนี่ย อืม ถ้าหากว่าผู้เล่นต้องการที่จะเอา เอ็ม เอ ออกมาเฉยๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้กดแค่หนึ่งร้อยก็พอนะครับแล้วไปเอาตัวเลือกนะตัวเลือก เอ็ม เอ นะครับผมซึ่ง มันจะมีกี่ตัวอันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ รายละเอียดนะครับผม รายละเอียดของตู้ เอ็ม เอ นะ เขาก็จะบอกว่า อ่า มันจะมีหุ่นหน้าตู้อยู่สี่ตัวนะครับผม เป็น เอ็ม เอ ทั้งหมดเลย ก็จะมีเอลเมด เนโอซีออง นะครับผม ลาฟาเซีย นะครับผม อ่า ดีวีเดส นะครับ อันนี้อ่านผิดขออภัยด้วยนะ อ่า ก็จะเป็นตัวละอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทั้งกลุ่มปกติแล้วก็กลุ่มแน่นอนนะ คือกลุ่มสิบเมตรแล้วก็หนึ่งร้อยเมตรนะครับ เอาละ อ่า ต่อมา <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนนะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวแรกของ เอ็ม เอ นะครับ ตัวแรกของ เอ็ม เอ นะครับผมเนี่ย ถ้าหากว่าเรากดหนึ่งร้อยมาเนี่ย มัน มันก็จะมีตั๋วให้นะครับ ใบหนึ่งนะ อ่า เราก็จะสามารถแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าผู้เล่นต้องการที่แบบจะลดชาร์จนะครับผม อันนี้ลดชาร์จเนี่ยมัน มันก็จะมีขั้นตอนของมันนะ ก็คือจาก อ่า เจ็ดไปหก หกไปห้า ห้าไปสี่ สี่ไปสามนะครับ มันต้องลดเป็น step นะ ไม่ใช่ว่า เออ กดมา หนึ่งพัน แล้วเนี่ย เออ แล้ว เอ็ม เอ ของเราเนี่ย คือมันยังเป็นห้าชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเรากดใบสี่ไปสามแล้วอ่ะ มันจะไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ด้วยกันได้นะ เราจะข้ามขั้นตอนคือห้าไปสี่ จะข้ามไม่ได้นะครับผม มันต้องกดเป็นทีละขั้นตอนนั่นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้เรามาดูว่าตั๋วเลือก เอ็ม เอ เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผม รู้สึกว่าตั๋วเลือก เอ็ม เอ เนี่ยหุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมันมันจะเป็นตัวไหนนะ ตัว เอ็ม เอ ลูกเต๋าใช่ไหม อ่า อ่า ไฮโลกันดั้มประมาณนี้นะครับ ผมชอบตั้งชื่อมันเล่นนะ ก็ในนี้เนี่ยมันมันจะไม่มีนะครับผม อ่า ไฮโลกันดั้มนะ จะไม่มีนะครับในนี้นะ แต่ว่า อ่า เอ็ม เอ ตัวอื่นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีมาหมดเลยนะครับผม อ่า นี่ไลเวเซียก็มีนะ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งที่ผมจะกดนะครับผม ก็คือตู้ล่าสุดนี้นะครับ อ่า เหตุ เหตุผลที่ผมจะกดนะ ก็คืออันนี้ผมกดแค่หนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่าหน้าตู้เนี่ยเขาบอกว่า อ่า ถ้าหากว่ากดครั้งที่สี่ ครั้งที่แปด แล้วก็สิบสองนะ เออ กดหนึ่งร้อยนะครับผม ครั้งที่สี่ แปด และสิบสองนะครับ ก็มีการรับประกันว่าจะได้หุ่นหน้าตู้นะครับผม ซึ่งก็ต้องไปสุ่มกันอีกทีนะ อ่า โอเค อันเนี้ยเหตุผลที่ผมกดตู้นี้เพราะว่าผมอยากได้หุ่นสองตัวนี้ ก็คือคอสบนกันดั้ม เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ นะ แล้วก็ตัว Phantom Gundam นะครับผม ผมยังไม่ได้นะ ส่วนถ้าหากว่าได้คอสบนกันดั้ม อ่า ตัวย้อมตัวนี้นะ X Full Cost นะครับผม เอ็กซ์ วัน Full Cost นะ ถ้าได้มาก็ ก็จะดีนะครับ ถ้าได้มานะ ก็จะดี อ่า ทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์นะครับผม เปอร์เซ็นต์ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ก็ เปอร์เซ็นต์นะครับผมมันมันก็ชัดเจนมากเลยคือมันบอกว่ามันหน้าตู้นะครับ เนี่ยถ้าหากว่าได้มาก็ก็จะได้สี่ตัวนี่แหละหน้าตู้นี้นะครับผมซึ่งผมหวังว่าผมจะได้นะครับ ก็ไม่รู้แหละเออน้ำเสียงตอนนี้มันยังดีๆอยู่นะแต่ว่าถ้ามันออกมา ไม่รู้ว่าน้ำเสียงมันจะดีอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้มันยังมีความหวังอยู่นะอ่าทีนี้เราไปดูของแรกนะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะอ่าตัวกาชานะครับ ตัวกาชาของตู้ล่าสุดเลยนะครับผมก็ อืม ถ้าหากว่าเรากดหนึ่งร้อยเนี่ยคิดว่ามันมันก็ไม่ค่อยมีของอะไรแลกนะครับจริงๆตู้นี้มันควรจะกดเยอะๆหน่อยนะครับผม แต่ว่าถ้ากดมาแล้วได้ ก็จะดีแต่ถ้าหากว่าเราเรามีแค่หนึ่งร้อยเนี่ย ผมก็คิดว่าคงจะเอามาแลกเหรียญตา เลเวลสองนะครับอ่า ก็เลือกออกมาสักสองเหรียญประมาณนี้นะครับโอเค อันนี้ อ่าที่มันน่าเสียดายนะเออก็เพราะว่า อ่าตู้นี้เนี่ยถ้าถ้าหากว่ามันมีนักบินเสริมของซีรีส์คอสโบนอ่ะ ไม่แน่นะผมอาจจะกดสองร้อยในตู้นี้เลยก็ได้นะครับแต่เท่าที่เห็นนะเห็นไหมมันมีของซีรีส์ Destiny ทั้งนั้นเลย นะครับผม <coughs> ผมก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากจะ อะไรกับมันสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ ไอ้ที่ผมอยากได้คอสโบนนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าผมไม่เคยได้หุ่นสองตัวนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่สอง <coughs> ซีรีส์คอสโบนเนี่ยมันเป็นซีรีส์ใน ยู ซี นะครับผมจักรวาล ยู ซี นะ แล้วมันสามารถเอาไว้ใช้ในหอคอยได้นะครับแล้วก็หุ่นสองตัวนี้มันก็จะมีความโดดเด่นคนละแบบนะครับผมอย่าง เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยอันเนี้ยถ้าผมจะไม่ผิดผมน่าจะรีวิวไปแล้วนะก็คือมันจะไปฟื้นฟู อี เอ็น ให้กับหุ่นที่มีพลังโจมตีน้อยทั้งบีมทั้งวัตถุนะครับผมส่วนอ่าแฟนทอมเนี่ยมันมันก็จะเป็นหุ่นที่เสกเสกเผานะเออลายเวทเผาลงไปเลยนะมันไม่จำเป็นต้องไปตีโดนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เผาค่อนข้างแรงนะผมก็ยังไม่มีหุ่นเผาที่แรงๆยังไม่มีดีๆสักตัวนะครับผม เอาล่ะ เราพูดมานานแล้วนะ ไปเราไปกดกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ตู้นี้นะผมยังไม่ได้หุ่นนะครับไม่เป็นไรอันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ถ้าได้มาก็จะดีนะครับผมก็สรุปว่ามันไม่ได้นะในตู้นี้นะครับ แฟนทอมแล้วก็ เอ็กซ์ ซีโร่ ยังไม่ใช่ของผมนะครับผมก็รอต่อไปนะต่อมานะครับตู้ Y Day นะอ่าตู้ Y Day เนี่ยอันนี้เราต้อง เราตั้งใจอยู่แล้วว่า เราจะเอาตัวเลือกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้หุ่นอะไรก็แล้วแต่เออเราก็ไม่ได้สนใจนะแต่ถ้าหากว่าได้ได้หุ่นตัวนี้มาก็ ก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่ปรับใหม่นะส่วนมีสโนเนี่ยผมได้แล้วนะไฮ อ่านิวกันดั้มสายป้องกันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมอ่า แล้วก็ไอตัว ยูนิคอร์น พี เอฟ ดี นะครับตัวนี้ก็ได้มาแล้วนะ โอเคไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาตั๋วออกมากันดีกว่านะแล้วเราก็จะมาเลือกของกันนะครับผม อ่า กดแบบนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ ปั๊บทีเดียวเลยอ่าโอเค แล้วก็ไปที่กาชาไปเอาตัวเลือกนะครับผม เลือกมาเลย อ่า เอฟ เก้าสิบเอ็ด เอฟ เก้าสิบเอ็ด อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ตัวนี้ โอเคตัวนี้นะครับ เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะ มา มันจริงๆมันจะไม่มันไม่โผล่หน้าวันมอก็ได้นะเพราะยังไงเราก็เลือกออกมาแล้วนะ ทีนี้เนี่ยผมมีท่าไม่ตายเอสเซอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ท่าไม่ตายด้วยนะครับ อ่า เอฟ เก้าสิบเอ็ด มาเลย โอเค เนี่ยรอตั้งนานแล้วมันไม่ยอมออกมาครับก็เลยต้อง ใช้ตั๋วนะบังคับมันออกมาเลยนะ อ่าได้มาแล้วมา อ่า ต่อมานะครับเราจะมารีวิวกับ Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด สายป้องกันนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหุ่นเก่านะผู้เล่นก็อาจจะรู้กันมา สักพักใหญ่แล้วนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผม ไปเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพอะไรนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออ้างอิงจากทางเว็บไซต์นะครับผมก็ขอขอบคุณ เว็บไซต์เกมด้วยนะครับที่ ใส่ค่า stat ใส่ข้อมูลของหุ่นไว้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะไปแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมโอเคเรามาดูกันนะ เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมสายป้องกันนะ อ่า สายป้องกันความถนัดนะครับผมก็คือบนอวกาศนะครับผมจะมีโบนัสบวกค่า stat นะพื้นดินก็จะมีโบนัสบวกค่า stat นะครับผมส่วนน้ำเนี่ยก็จะ อ่าสูญเสียค่า stat ลงนะครับ ทีนี้ ค่า status นะครับผมอันเนี้ย อ่าตั้งแต่เขาปรับใหม่มาก็ก็ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะแต่ก็จะแปลกตากันนิดนึงนะครับผม เอช พี จะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับป้องกัน beam หนึ่งพันสามร้อย นะแล้วก็ อ่า จุดเด่น จุดเด่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะ อ่า ป้องกันนะครับป้องกัน beam เก้าร้อยสี่ ป้องกันวัตถุแปดร้อยสี่นะครับ แล้วก็ อ่า ค่าแม่นยำนะครับความแม่นยำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสองนะอ่าตรงนี้นะครับผมแล้วก็หลบหลีก หลบหลบหลีกหลบหลีกเอ่อหลบหลีกสี่ร้อยสิบสามนะครับผมแล้วก็ว่องไวเนี่ย หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ฟื้นฟู อี เอ็น แปดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีค่า critical อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับผมอันนี้จุดเด่นนะครับผมจุดเด่นของ Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด สายป้องกันนะมันก็จะไปอยู่ที่ เอช พี นะครับ เพราะว่ามันเป็นสายป้องกันนะ เอช พี ก็อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็ ความว่องไวนะอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผม แล้ว มันเป็นสายป้องกันที่ มีเรื่องของร่างแยกนะครับของ skill นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าป้องกันนะครับป้องกัน beam นะครับผมเก้าร้อยสี่แล้วก็ป้องกันวัตถุแปดร้อยสี่เนี่ยมันมันเลยโดนลดทอนลงนะครับมันจะเป็นสายป้องกันที่ไม่ได้แข็งแรงนะครับผม แต่มันก็จะแบบ ทดแทนกันด้วยความว่องไวนะครับเนี่ยว่องไว หนึ่งพันห้าสิบ นะครับมันใส่ว่องไวเข้ามาให้แล้วก็มันจะไป combo นะครับมันจะไป combo กับ skill ของตัวมันเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู combo ของ skill นะส่วนพลังโจมตีนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เนี่ยไม่ใช่ว่ามันโจมตีไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นตัว damage ไม่ได้นั่นเองนะครับผมมันสามารถโจมตีได้นะแต่มันทำ damage ไม่ค่อยน่าพอใจนะครับโอเค เรามาดูกันที่ skill นะครับผมอ่า skill อันนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะ เราก็จะมาดูกันที่หน้านี้นะครับ skill นะอ่า skill ธรรมดาที่หนึ่งนะครับผม ชื่อว่า ต่อสู้ความเร็วสูงนะครับก็อ่าพรรคพวกทั้งหมดนะครับเพิ่มความว่องไวเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมก็เพิ่มความว่องไว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาสิบวินะเอ่อก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผมแล้วก็มีการแจกร่างแยกให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะสาม สามร่างด้วยกันนะสามครั้งนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill ชื่อว่า Beam Rifle แบบยิงต่อเนื่องนะครับผม อ่าโจมตีพื้นที่แนวหลังนะครับอันนี้เขาใช้คำว่าโจมตีพื้นที่นะเพราะฉะนั้น มันก็จะลงพื้นที่นะครับแล้วหุ่นเนี่ย ถ้าหากว่ามันไม่ได้อยู่แนวหลังก็จะไม่โดนนะครับเนี่ย ให้เราสังเกตได้เลยนะจากภาพนะครับผมมันบอกว่าโจมตีพื้นที่แนวหลังนะครับทั้งทั้งที่ว่าแนวหลังเนี่ยมันมีสามตัวใช่ไหมแต่ไอตัวที่สามเนี่ยอ่ามันขยับมาหน้านิดหนึ่งแปลว่ามันจะยิงไม่โดนนะครับมันต้องอยู่ตำแหน่งแนวหลังจริงๆมันถึงจะยิงโดนนะก็จะเป็นตามภาพนะครับผม อ่ามันจะยิงลงพื้นที่แนวหลังนั่นเองนะถ้าหุ่นตัวไหนมันมีการขยับนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็จะยิงไม่โดนนั่นเองนะครับผมอันนี้ ให้เข้าใจกันด้วยนะว่ามันเป็นพื้นที่นะครับมันไม่ใช่แนวหลังอย่างเดียวนะครับผม ต่อมาก็คือลำแสงบีมโจมตีหลายขั้นนะครับโจมตีหลายขั้นก็คือโจมตีห้านัดนั่นเองนะอ่า แล้วก็ โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะ อ่าพรรคพวกทั้งหมด อ่าร่างแยกนะครับก็ skill นี้ก็จะมีการแจกร่างแยกไปด้วยนะอ่าสามครั้งนะครับผมแจกให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะครับต่อมาก็จะเป็น Beam Launcher นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะยิง beam ใหญ่ขึ้นนะครับโจมตีพื้นที่แนวหลังอีกแล้วนะโจมตีพื้นที่แนวหลังนะครับถ้าหุ่นมันไม่ได้อยู่ ในพื้นที่แนวหลังมันไม่ได้ติดดินอยู่มันก็จะไม่โดนนะครับผมโจมตีแบบ chain นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ แล้วก็พรรคพวกทั้งหมดร่างแยกนะครับผมอันเนี้ยก็จะแจกร่างแยกอีกแล้วนะครับผมสามครั้งนั่นเองนะ ต่อมานะครับชื่อว่าอ่า skill มิดนะครับผม skill นี้เนี่ย มันก็จะเป็นการโจมตีพื้นที่แนวหน้านะครับ ลงพื้นที่อีกแล้วนะเอ่อถ้าหากว่าหุ่นมันไม่ได้อยู่แนวหน้ามันก็จะไม่โดนนะครับผม อ่าถ้ามันบินออกเอฟเฟกต์อยู่นะก็จะไม่โดนนั่นเองนะ อ่าลำแสง beam โจมตีแบบ chain นะครับผมอ่าความรุนแรงก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับแล้วก็ตัวเองแจกร่างแยกนะครับอันเนี้ยจะเป็น skill ที่แจกร่างแยกให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ แจกเยอะมากด้วยนะก็คือมันแจกให้กับตัวเองคือยี่สิบเลยนะครับผมอันนี้นะ แจกร่างแยกให้กับตัวเองยี่สิบนะครับต่อมานะครับผม เรามาพูดถึงท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายที่หนึ่งนะ ชื่อว่า พี วี <coughs> ชื่อว่า วี เอส บี อาร์ นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับผม อ่า โจมตีแนวหน้านะครับ อันนี้คือโจมโจมตีแนวหน้าแล้วนะ ถ้าหากว่าหุ่นตัวไหนมันถูกระบุว่าอยู่แนวหน้าเนี่ย มันก็จะโดนโจมตีนะครับ ไม่ว่ามันจะไป ออกท่าเอฟเฟกต์บินอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่ามันอยู่แนวหน้า มันก็จะโดนนะครับผม มันจะต่างกับตรงโจมตีพื้นที่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ลำแสง beam ชะงักนะครับ โจมตีแบบ chain นะ ความรุนแรงก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นั่นเองนะครับผม แล้วก็ ลดพลังโจมตีลำแสง beam ลดพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับ ลดความแม่นยำด้วยนะ อันนี้อัตราในการลดนะครับผมก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ขออภัยครับ อ่า โอกาส โอกาสที่ยิงแล้วโดน โดน damage แล้ว แล้วจะมีการคิดค่าลดนะครับผม คิดค่าแสดงผลนะ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่ามันเกิดการคิดค่านะครับผม มันก็จะมีอัตราการลดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เป็นระยะเวลา สิบ วินะ แล้วก็ อ่า พรรคพวกทั้งหมดแจกร่างแยกนะครับ ก็คือแจกร่างแยกสามครั้งนะครับผม อ่า แจกร่างแยกสามครั้งเหมือนกันนะ ต่อมานะครับผม ก็จะเป็น อ่า ท่าไม้ตายที่สองนะ Asset นะครับผม ชื่อว่า โจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับ โจมตีรุนแรงต่อเนื่อง โจมตีแนวหลังนะครับผม อันเนี้ย เนี่ย เราจะสังเกตเห็นแล้วนะ อันนี้เขาบอกว่าโจมตีแนวหลังใช่ไหม มันจะโดนสามตัวเลย เพราะสามตัวเนี้ยมันถูกระบุว่าเป็นแนวหลังนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเขาเขียนว่า อ่า โจมตีพื้นที่แนวหลังนะครับ เห็นไหม โจมตีพื้นที่แนวหลัง มันจะโดนแค่หุ่นที่อยู่ ยืน ยืนพื้นที่แนวหลังจริงๆนะครับผม มันจะยิงใส่พื้นที่นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันบอกว่าแนวหลังนะครับ ทุกตัวที่มันอยู่แนวหลังมันก็จะโดนโจมตีหมดนะครับผม อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า อันนี้คือข้อแตกต่างนะ ระหว่างลงพื้นที่กับแนวหลังนะครับ ต่างกันนิดนึงนะ อ่า ต่อมานะครับผม โจมตีแบบเชนนะครับ ก็ความรุนแรงก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง เชนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ อ่า ลดพลังโจมตีลำแสงบีม ลดพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับ แล้วก็ลดความแม่นยำนะ อืม มันก็จะเหมือนกับ skill ที่หนึ่งนะ อันนี้นะครับผม ก็โอกาสแสดงผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อัตราการลดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า อันนี้ก็ถ้าไม่ตายที่หนึ่งก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ อ่า เสร็จแล้ว ก็จะมี อ่า พรรคพวกทั้งหมดแจกร่างแยกนะครับผม ก็จะแจกร่างแยกให้กับเพื่อนอยู่ สามครั้งเหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าไม่ตายที่หนึ่งกับถ้าไม่ตายที่สองเนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่ อ่า โจมตีแนวหน้ากับโจมตีแนวหลังแค่นั้นนะครับผม ส่วนเปอร์เซ็นต์ในการลดเนี่ยมันก็จะเท่ากันนะครับ โอกาสในการลดก็จะได้เท่ากันเหมือนกันนะ อ่า แล้วก็มีการแจกร่างแยกด้วยนะครับ แปลว่า อ่า ถ้าไม่ตายเนี้ยคือเราจะต้องมานั่งชั่งใจนะว่าเราควรจะใช้ท่าไม่ตายที่หนึ่งหรือใช้ท่าไม่ตายที่สองนะครับ ในการ อ่า ดูว่าหุ่นฝั่งตรงข้ามน่ะ ตัวไหน มันโหดตัวไหนที่เราควรจะไปขัดแข้งขัดขามัน ประมาณนี้นะครับแล้วมันยืนแนวหน้าหรือแนวหลังเราก็จะเลือกใช้ท่าไม้ตายให้ได้ให้ถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงคำวิจารณ์ skill นะครับผมก็ คำวิจารณ์ skill นะครับผมก็เห็นชัดอยู่แล้วว่ากันดั้ม เอฟ เก้าสิบเอ็ด เดินเครื่องเต็มกำลังสายป้องกันตัวนี้นะครับผมมันมี stack พลังป้องกันเนี่ยไม่สูงแต่ มันจะมีจุดเด่นคือมันจะมาทดแทนกันที่ skill นะครับผม <coughs> ว่า skill เนี่ยมันจะมีการแจกร่างแยกให้กับทั้งทีมนั่นเองนะแล้วมันก็จะสามารถช่วยให้ทีมเนี่ยอยู่รอดได้นะครับผม ก็เป็นสายป้องกันอีกอีกตัวหนึ่งนะที่พลังป้องกันไม่ได้สูงแต่ว่าไปทดแทนในส่วนอื่นนะครับโดยการใช้ร่างแยกอีกแทนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ จุดเด่นต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของ chain นะครับตัวเนี้ยมันจะแจก chain หรือว่าทำให้ chain ในฝั่งทีมเราเนี่ยมันไม่ขาดนะครับ อันนี้นะ <coughs> มันมันก็จะค่อนข้างดีนะครับก็คือ ถ้าหากว่าใครเล่นสาย chain เนี่ย Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะคือทำให้ chain ไม่ขาดนะครับผม อ่า ส่วน จุดเด่นข้อที่สามนะครับก็คือมันเป็นหุ่นในจักรวาล ยู ซี นะครับสามารถเอาไปลงในหอคอย อี เอ็กซ์ ได้นะครับโดยเฉพาะ หอคอย อี เอ็กซ์ อดทนนะครับผมที่มันจะต้องอาศัยหุ่นที่ ทำให้เรารอดถ้าหากว่าทีมเรารอดเราเราก็จะชนะประมาณนี้นะครับผม Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด ตัวเนี้ยก็สมควรที่จะ มีติดไว้ในคลังนะเออเอาไว้ผ่านหอคอย อี เอ็กซ์ นะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะรู้ข้อมูลกันเบื้องต้นแล้วนะครับผม ต่อมานะ ก็จะเป็นเรื่องของอ่าดัดแปลง unit นะอ่า part เสริมนะครับ part เสริมในช่องนี้นะครับผม <coughs> อ่า part เสริมที่ผมอยากให้ใส่นะ ก็จะเป็นเรื่องของอืม จะเป็นเรื่องของอ่าจะมีจะมีอยู่ สามสายนะสามสายที่ผมจะแนะนำนะครับอย่างแรกก็คือป้องกัน beam บวก อี เอ็น ป้องกันวัตถุบวก อี เอ็น นะครับใส่ อย่างละสามชิ้นนะครับผม แล้วก็ <coughs> อย่างที่สองนะก็คือว่องไวบวก อี เอ็น นะครับใส่ไปเลยหกชิ้นนะครับ และอย่างที่สามนะครับอันเนี้ยอย่างที่สามก็จะออกมาแปลกๆหน่อยนะครับผมก็คือ ว่องไวนะครับว่องไวนำเลยนะอ่าแล้วก็ บวกป้องกันบีม ว่องไวบวกป้องกันวัตถุนะครับใส่อย่างละสามชิ้นนะครับผมอันนี้นะ ทำไม part สามเนี่ยเอ่อ part แบบที่สามผมผมแนะนำแบบนี้นะครับถ้าหากว่าเราต้องการแค่ ถ้าเราต้องการแค่ อ่า ทำให้มัน มีแต่ร่างแยก อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วเราคิดว่าเราเรา เราจะทำให้หุ่น เอฟ เก้าสิบเอ็ด ตัวเนี้ยคือมันสามารถอยู่รอดได้ อ่า เราใส่แบบนี้เลยก็ได้นะครับ อ่า หรือหรือนะ เน้นแบบบวกฟื้นฟู อี เอ็น หนึ่งพัน อัพไปเลยนะครับ ก็ได้นะครับผม มัน ถ้าไม่ตายมาเนี่ยมันจะมีการแจกร่างแยกอยู่แล้วนะครับสามร่างนะเออ มันมันมีการแจกร่างแยกอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเราไม่ไม่สนใจเรื่องถ้าไม่ตายนะครับเรามาสนใจอ่าตรง skill นะครับก็ได้นะเอออันเนี้ยมันแล้วแต่ผู้ผู้เล่นอยากจะเล่นแนวไหนเลยนะครับผมอ่า เนี่ยนะครับ คือมันมีการท่าหนึ่งอ่ะมันมันมีการเพิ่มความว่องไวให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในเลเวล อ่าหกสิบนะครับผมหกดาวนะ มันให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอ่าถ้าไม่ตายเนี่ยมันไม่มีให้นะครับ อันเนี้ย ผมก็เลยแนะนำในส่วน part ที่สามถ้าผู้เล่นต้องการผลประโยชน์คือ skill ธรรมดามันประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าหากว่าต้องการ ต้องการการใช้ท่าไม่ตายอ่ะเราก็เน้นบวก อี เอ็น ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ แนะนำแบบสายแหวกแนวนิดนึงนะในในส่วน part ที่สามนะครับก็ลองเอาไปคิดกันดูเอาไปชั่งใจกันดูนะครับ แต่มันจะเหมาะกับทีมหรือไม่เหมาะกับทีมอันนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับ ว่าผู้เล่นเนี่ยไปจัดรูปแบบทีมแบบไหนนะครับ โอเคลองไปคิดกันนะขอให้มีความสุขกับเกมครับ